สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเผื่อท่านใดนะครับสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ก็ เป็นอีกงวดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็เป็นแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในวันที่1ธันวาคมนะครับ ก็เป็นงวดสัญจรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณในสูตรที่1นะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง บวกหลัก10หน้าครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่1บวก5คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4ส่วนสูตรที่2ใช้หลักแสนบวกร้อยบนบวก10ล่าง3ครั้ง บวก10หน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง แล้วก็บวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3มาดูสถิติย้อนหลังที่ทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก605นะครับ สูตรที่1นะครับ60สูตรที่2 03ก็จะมีเลข0ที่เหมือนกันนะครับได้เลข0เป็นตัวเด่นนะครับ ผลรางวัลมันออก605 0นะครับก็มาในตำแหน่งหลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดแรก งวดถัดมานะครับ9303มีเลข3ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลข3เป็นเลขเด่น ผลรางวัลออก530นะครับ เลข3ก็เข้าที่10บนนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับ59กับ25มีเลข5ที่เหมือนกันนะครับ ได้เลข5เป็นเลขเด่น แล้วก็ผลรางวัลออก453เลข5ก็เข้าหลัก10บนนะครับถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับ48กับ58มีเลข8ที่เหมือนกันนะครับ ก็ได้เลข8เป็นตัวเด่นตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก782เลข8เข้าที่10บนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ71กับ47มีเลข7ที่เหมือนกัน ได้เลข7ตัวเดียวนะครับผลรางวัลออก7478นะครับ เลข7เข้าที่10บนนะครับถูกเป็นงวดที่5งวดถัดมานะครับ17 71กับ81นะครับก็มีเลข1ที่เหมือนกันนะครับได้เลข1เป็นเลขเด่น ผลรางวัลออก812นะครับเลข1มาในตำแหน่ง10บนนะครับก็ถูกต้อง งวดถัดมา60กับ03มีเลข0ที่เหมือนกันนะครับดังนั้นได้เลข0เป็นเลขเด่น ผลรางวัลออก202เลข0นะครับเข้าที่10บนนะครับ งวดถัดมา04กับ47มีเลข4ที่เหมือนกัน ได้เลข4เป็นเลขเด่นตัวเดียวนะครับ ผลรางวัลงวดนี้ออก446เลข4ก็มาในตำแหน่ง10บนก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมานะครับ15กับ25มีเลข5ที่เหมือนกันนะครับได้เลข5เป็นเลขเด่น ผลรางวัลออก5 951นะครับเลข9ก็เลข5นะครับเข้าที่หลัก10ก็ถูกอีกนะครับเรามาดูงวดล่าสุด59กับ92มีเลข9เป็นตัวเด่นที่จะมา10บนนะครับแล้วก็ผลรางวัลออก990เลข9ก็มาในตำแหน่ง10บนก็ถูกต้องนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูสูตรมันก็เข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดรวดนะครับแต่ในงวดวันที่1ธันวาคมไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้หรือเปล่านะครับ มันจะเข้าหรือมันอาจจะหลุดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับ ว่าทั้ง2สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับแล้วจะชนตัวไหนนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักหมื่นเลข5บวกหลักหน่วยบนเลข0บวกหน่วยล่างเลข4บวก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง7 7 14แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข8บวก5คงที่5นะบวก4ได้9 9บวก1ได้10 10บวก14 24 24บวก8ได้32 32บวกอีก5 37ได้เลข7เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรบวก4ดังนั้น7บวก4ได้11ได้71นะครับ สูตรที่1ได้7ได้1มาดูสูตรที่2นะครับว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสนเลข5บวกหลักร้อยบนเลข9บวกหลัก10ล่าง3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวก10หน้าครั้งที่1เลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12สูตรนี้จะบวก4คงที่นะครับ 5บวก9ได้14 14บวก3ได้17 17บวก1 18 18บวก12ได้30 30บวก4ได้34นะครับ ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรนี้จะบวก3ดังนั้น4บวก3ได้7ได้4 7นะครับสูตรนี้ได้เลข4กับเลข7ก็จะมีตัวเลขที่เหมือนกันอยู่ นะครับคือเลข7เลข7เป็นเลขเด่นที่คาดว่าน่าจะมาในหลักสิบบนงวดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ผมชอบส่วนตัวนะครับอาจจะตรงกับรางวัลที่ออกหรืออาจจะไม่ตรงนะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นถ้าสูตรมันเข้ามันก็จะ7ก็จะมานะครับแต่ถ้าสูตรหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะเป็นเลขอื่นนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบค่อยนำไปเป็นแนวทาง ถ้าไม่ชอบทั้ง2สูตรก็ผ่านไปก่อนนะครับเพราะว่าหลัก10บนมันไม่ได้มีแค่2สูตรนี้นะมันมีมากกว่านี้อีกหลายสูตรนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูในวันที่1นะครับว่า มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นี้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงสูตรอื่นให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ